วันนี้นะคะเพื่อจะมีทำตัวถูกมาให้ลูกค้านะ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นหาไม่ได้แล้วถูกมากนะคะ สีเป็นลายดอกโบตันจีนนะคะ แล้วผ้านะคะหนึ่งผ้าหน้ากว้าง สองผ้าซับน้ำไม่หลุดไม่ลื่นนะคะสามเย็บถุงมาแล้วสามารถนุ่งได้เลย ไว้แจกญาติๆนะคะ แจกเพื่อนแจกคนที่เรารักนะคะ นี่เป็นลายดอกโบตันจีนนะคะ สีแรกเลยเป็นสีดำดอกแดงนะ ไม่หลุดไม่ลื่นนะ ไม่ต้องเอาความสวยนั้นนุ่งให้ดูว่ามันไม่หลุดไม่ลื่น สีแรกเลยสีดำนะคะ สีต่อไปเป็นสีน้ำเงินค่ะ ดอกสวยชัดมากๆนะคะ เอาสีเหลืองสวยมากค่ะ สีเหลืองแล้วดอกชมพูสวยมากๆเลยค่ะ สวยมาก ต่อไปสีครีม สวยมากอ่ะ สวยทุกสีเลยเนาะ สวยมากเลย ต่อไปเป็นฟ้าพาสเทลนะคะ ฟ้าอมเทา แล้วดอกนะคะ จะเป็นสีม่วง สวย ต่อไปสีม่วงอ่อนค่ะ เป็นม่วงอ่อนนะคะ ม่วงพาสเทลนะคะ ดอกจะเป็นดอกสีเทาแล้วก็ม่วงนะคะ ต่อไปเป็นชมพูค่ะ สั่งเลยไม่ผิดหวังเลยผ้าตัวนี้สวยจริง หกสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เอ๊ะ สีเทาซ้ำไหม โอ้ นี่อีกสีหนึ่งเลย ตัวนี้จะเป็นดอก จะเป็นสีเทานะคะ ดอกม่วงนะคะ เทาดอกม่วง เทา เทาอมฟ้าตัวนี้ละ ฟ้าอมเทา ต่อไปนะคะ เป็นสีครีมนะคะ สีครีม ดอกชมพู อ่ารอบนี้จะเป็นสีฟ้าสดนะคะ เมื่อกี้จะเป็นฟ้าอมเทานะ ดูความสวย สั่งได้เลยค่ะ หกสิบเก้า บาท ผ้าหน้ากว้างด้วย สอง เมตรนะคะ ไม่หลุดไม่ลื่นนะคะ ดูที่เพื่อนนุ่งได้เลยนะคะ โอเค ราคา หกสิบเก้า บาท รีบสั่งเลยค่ะ มาจำนวนจำกัดจริงค่ะ ผ้ารอบนี้นะคะ สั่งได้เลย